สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่นเป็นมื้อที่พิเศษมื้อหนึ่งเนาะที่พาพี่น้องไปเซอร์ไพรส์กับเพื่อนๆ โทรมาหาน้อยแต่เช้าพุ่นเนาะ โทรมาหาน้อยแต่เช้าพุ่นว่า มาหาแน่เนาะในข้างๆบ้านนี่แหละเนาะ ในข้างๆบ้านประมาณ ประมาณร้อยเมตรก็ไปฮอดบ้านเพิ่นเนาะแต่น้อยสิไปเบิ่งว่าเพิ่นเพิ่นอยากเฮ็ดหยังกับน้อยเนาะ แล้วไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะ สิพาขี่รถรถจักร ไปเนาะ อันนี้ก็เป็นหนทางที่น้อยสิพาไปเนาะไปแล้วพี่น้องมามาตามมาเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะน้อยก็บ่ฮู้ล่วงหน้าว่าเพิ่นโทรไปหยังเนาะ ไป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 พี่น้องมานำมานำว่า เพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่น้องก็น้อยก็สิไปเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะอันนี้หนทางกำลังสิมาฮอดฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้ว บ้านหลังนี้แล้วบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้แหละพี่น้อง น้อยสิพาเข้าไปเลย บ้านหลังนี้แล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว บ้านหลังนี้เนาะบ้านหลังนี้พี่น้อง บ้านหลังนี้ มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว น้อยก็สิจอดไว้ สิจอดรถไว้นี่เนาะ สิจอดรถไว้นี่คือสีหอมๆว่าสิไปสะไพเพิ่นเด้อสิลงไปสะไพเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่อยู่มุมนั้นพี่น้องอยู่มุมนั้นอยู่มุมนั้น อยู่มุมนั้นเนาะ อยู่มุมนั้นอยู่มุมนั้นน้อยสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังสิไปสะไพเพิ่น เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะ เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าน้อยมานี่เนาะเพิ่นโทรหาว่ามาด่วนๆว่าน้อยก็บ่ฮู้จักว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะเพิ่นสิเซอร์ไพรส์หยัง มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้วมาฮอดโอ้ย คือกลิ่นหอมวะ คือกลิ่นหอม น้อยบ่ฮู้ล่วงหน้าว่า เพิ่นอยากเฮ็ดหยังเนาะเพิ่นอยากเฮ็ด ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดแล้ว
บ่คือเรามันสิโทรมาอย่างเนาะสิโทรมา
บ่คิดบ่คิดว่าเพิ่นสิโทรน้อยทีเคมาเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเพิ่นสะไพรเนาะ เพิ่นสะไพรมาเฮาก็กลิ่นหอมมาแต่หน้าบ้านพุ่นเลย กลิ่นหอมมาแต่บ้าบ้านพุ่นเลยมาเบิ่งพี่น้อง ว้าว อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าพี่สางอันนี้พี่น้องเนาะน้อยทีเคก็บ่นึกบ่ฝันว่าเพิ่นสิโทรมาหยังด่วนๆว่าซั่นเพิ่นโทรมากินอันนี้บ่พี่น้องกำลังยั่วๆยวนๆโตเป็ดโตเป็ดพี่น้องโตเป็ด น้อยบ่ฮู้อีหลีว่าเพิ่นโทรมาหยังก็เดียวว่ามีเวียกพาวพังมาตาตีตาลานมาพี่น้อง พี่น้องเพิ่นเอิ้นมากินปิ้งเป็ดว่าซ่านเนาะ คนที่
มาเด้
คนที่โทรหาน้อยทีเคเนาะ
อ
พอเลย
คือน้องชายคนนี้เนาะคือน้องชายคนนี้เนาะ
มาเด้อปิ้งเป็ดแซ่บๆเด้อ
เด้ บ่คิดว่าเพิ่นเป็นห่วงเป็นใยน้อยทีเคเนาะย่านน้อยทีเคตื่นสวยแล้วบ่ได้กิน
เออ
แม่นแหละ
ข้าวเพิ่นโทรมาเนาะ
ต้องอะไร
เนาะเพิ่นโทรมาเอ้ยขอบใจเด้อที่โทรเอ้ยมากิน
ไล่รวมแล้วนะจะไล่
โดยโดยมากินนำกันเด้
ปิ้งเป็ดนำแน่
อ
บ่นึกบ่นึกบ่ฝันเนาะมามุมนี้
กำลังแซ่บ
แล้วเราส่งรวมเลยว่ามันเท่าไหร่กัน
โลแปดพัน ล้างเรียบร้อย
พี่น้องเอ้ยบ่นึกว่าเพิ่นโทรมามีเวียกมีการอย่างเพิ่นโทรมา
สบายดีกินมักแตงเด้
น้อยทีเคมาสะใภ้เนาะ
อ
มาสะใภ้อันนี้คือเพื่อนแล้วก็คือน้องเนาะ
ซื้อทุดินซื้อทุดินนะนี่เพื่อนเพื่อนอยู่นี่เด้อนี่เด้
ทั้งเพื่อนทั้งน้องสาวเนาะ ทั้งเพื่อนทั้งน้องสาว
อ
อยากได้ตามก็เอาเนื้อต้อยนะ
ถือว่าน้อยทีเคอายุ
เดี๋ยวเขากินต่ำ
ห้าสิบสามปี อันนี้มีแต่สาวเก้าปีสามสิบปีเนาะอันนี้คือเพื่อน
แม่นะ
ว้าวน้อยทีเคตื่นสวยเนาะบ่คิดว่าน้องๆทุกคนสิห่วงเอื้อยป่านนี้เอื้อยมาสะใภ้เนาะก็มาพอมาเห็นปิ้งเป็ดพี่น้องปิ้งเป็ดปิ้งเป็ดเพิ่นเอิ้นมากินเพิ่นห่วงเพิ่นใหญ่ซ้ำใดแม่นอย่างเนี่ยพี่น้อง ว้าวเลือดแปลงเลือดเลือดแปลงเลือดแปลงเนาะเลือดตาเป็ดเนาะตาเป็ด
เลือดแปลงเลือดแปลง
คารามีกระเปียกับเปีย
โอ้ยขอบมกขอบใจเด้อน้องนุ่งทุกคนที่เป็นห่วงเอื้อยเอื้อยจนว่าช่วยหน้านำบ่ทันเนาะพาวมายันว่ามีเวียกมีการอย่างเนาะเพิ่นบ่จักว่าเพิ่นสะใภ้เนาะ
รถใบอึอันนั้น
ก็พาวมามามาพี่น้องเพิ่นโทรมานี่ก็คือเพิ่นเป็นห่วงเนาะคือเพิ่นเป็นห่วง
รถเราต้มส้มหรือไหม
ปกติ
เป็นใยเนาะ
ไม้ละแหงมาก
ว่าน้อยทีเคบ่ทันได้กินข้าวเช้าลุกลุกตื่นสวยเนาะอากาศดีๆ พี่น้องอากาศดีเนาะอันนี้แม่นริมโขงริมโขงเรือไหลมองเรือไหลมองเรือหาปลาเรือหาปลาน้อยถ่ายอยู
แซ่คุยกระต่งเด้อ
่ อยู่ศาลาแคมแคมของเลยพี่น้อง อันนั้นแม่นพังไทยเนาะจังหวัดนครพนม จังหวัดนครพนม เดี๋ยวที่ถ่ายมุมนี้ให้เบิ่งเนาะ
ป้าหับน้ำหนักได้สวยป่ะเนี่ย
เอาไป
หัวปัตยานหลาย
อันนี้เป็นเป็นเป็นตูบเนาะเป็นตูบน้อย ตูบน้อย คอยคอยความฝันเนาะอยู่ริมโขงริมโขงอยู่กระโตแคมท่าแม่น้ำโขงเลยพี่น้อง อันนี้กับน้องสาวเพิ่นมาแต่ในเมืองพุ่นละนี่เพิ่นเอาเป็ด มาปิ้งสู่กินโดยที่น้อยบ่ฮู้เลยล่วงหน้าเลยเนาะจังแม่นเพิ่นสะใภ้แท้ๆ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพร ส์
สะใภ้แท้สะใภ้ว่าเนาะสะใภ้แท้สะใภ้ว่า เพื่อเป็ดปิ้งเป็ดสิแล้วนี่มักแต่งสิหมดจักกิโลบ่แม่นหมดกิโลหนึ่งละบ่
นั่นเมดโลนึงแล้ว
ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ดเลือดตาเลือดตา จังหวัดนครพนมอากาศดีๆ พี่น้องชมวิวนำชมวิวนำโอ้ยน้องนุ่งนี่เป็นห่วงเอื้อยซ้ำได้เนาะทั้งเป็นน้องทั้งเป็นเพื่อนเนาะทั้งเป็นน้องทั้งเป็นเพื่อน
เป็นหมู่
เป็นหมู่พร้อมเนาะกำลังปิ้งกำลังปิ้งพี่น้องกำลังย่างเนาะย่างเนื้อเป็ดเนื้อเป็ด พี่น้อง เขาเรียกว่าอะไร
ง่ายแท้พี่เพิ่นสิอบเอาทั้ง
เท้าเท้าเป็ด <laughs> ตีนเป็ดภาษาลาวเนาะอันนี้หัว บ่แม่นหัวโป้มือน้อยทีเคเด้อ บ่แม่นหัวโป้มือน้อยทีเคเนาะ อันนี้เป็นหัวเป็ดหัวเป็ดมามามาพี่น้องมายังอยู่เนาะยังหลายเพิ่นเพิ่นว่าสิปิ้งจักโตนี่สิให้เอื้อยกินนำนี่สิปิ้งจักโตปิ้งจักโตท่าเอื้อยนี่
สามโตสามโต
สาม
ว้าวปิ้งสามโตท่าเอื้อยน้อยทีเคว่าซันเนาะ
สามโตมาเลย
สิได้เมื่อ
จัดหนักจัดเต็มเด้อมื้อนี้เด้อ
สิได้เมื่อล้างหน้าซะก่อนได้สิได้มากินอีกดีเนาะพาวพังมาเนี่ยจัดหนักจัดเต็มเลยเนาะเพื่อเอื้อยว่าซั่นเพื่อผู้ใดปิ้งเป็ดนี่เนาะ
จัดหนักจัดเต็มเด้อเพื่อเอื้อยเด้อมื้อนี้เด้ อ อ่าเพื่อเอื้อยอันเพื่อน้อยทีเค
แน่เนาะน้องสาวเป็นห่วงเทเป็นห่วงว่าโอ้ยเนาะขอบใจหลายๆเด้อ
มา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 พิเศษเลยเด้อมื้อนี้เด้
ที่เป็นห่วงเอื้อยเนาะ เพิ่นว่าพิเศษเลยเนาะเอาเป็ดมาปิ้งสู่เอื้อยกินเนาะบรรยากาศแคมของพี่น้อง
อ
อันนี้ก็คือตูบบ้านเพิ่นเนาะบ้านเพิ่นตูบแคมของเลยว้าว
เออหน้าละเป็ดใหญ่แบบนี้ละอบเอาเด้ออ้อยเด้อปิ้งละมันยาก
มาพี่น้องมา ใครอยากมาเที่ยวมาส้มมาลิ่นก็ได้เด้อบ้านแคมของเลยเนาะบ้านแคมของ บ่ได้ไกลกับเฮือนน้อยทีเคประมาณ
ยันแต่เนี่ย
ห้าหกสิบเมตรก็มาฮอดแป๊บเดียวเนาะแป๊บเดียวก็มาฮอด คิดว่าเพิ่นสิโทรมาเวียกมาการมาปรึกษาหารืออีหยังเนาะมาเพิ่นมาปิ้งเป็ดให้กินว้าวขอบใจเด้อขอบใจน้องสาวคนสวยทุกคนเนาะ น้องชายน้องสาวคนนี้ก็สวยมากๆเลยเนาะ สวยมากๆน้องชายคนนั้นเป็นคนคนโทรหาเนาะเป็นคนโทรหา น้องสาวก็บ่มีหลายดอกสามสี่คนนี่แหละเนาะเพิ่นเป็นห่วงเป็นห่วงเอื้อยยันเอื้อยหิวเอื้อยตื่นสวยว่าซ่านเนาะขอบใจเด้อที่เข้ามาชม พี่น้องที่เข้ามาชม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ ให้น้อยทีเคเนี่ยเด้อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย